เดี๋ยวนะ
อืม
มานะ โอเคครับ ก็เรามากันแบบนี้เนี่ยเพราะว่ามันเริ่มเพิ่งจะแข่งไปตะกี้เนี่ยนิดเดียวเดี๋ยวให้สกิอธิบายเพราะว่าอะไรครับ
ผมจะไปทำอะไร ครับผม เกมแรกฮะเป็นอ่า
นะ
Immortal ฮะอยู่สีน้ำเงินนะวิ่งจากล่างขึ้นบนนะแล้วก็เจอกับ yoe IRONMEN ฮะอยู่สีส้มฮะวิ่งจากบนลงล่างครับผมตอนนี้เป็น เกมแรกของคู่แรกฮะวันนี้
ผมอยากลบมากเลยเนี่ยพวกนี้มันเยอะเหลือเกินนะ
ก็ลบดิลบวันนี้แข่งสองคู่ใช่ไหมวันนี้แข่งกันสองคู่ฮะ
ผมจะไล่ลบนะ คู่แรกครับ
แรก
Immortal
แล้วจะขึ้นเสียงทำไม
นะครับ Iron Man
ครับผม
Ready and gentlemen นะเราจะเปิดโหวตให้คุณแล้วนี่ครับ
ครับ
เปิดโหวตแล้วนะฮะวันนี้อาจจะมาช้านิดนึงครับนะ
อืม ก็ไม่นิดนะฮะ
เอาไม่ผมพากผมไปก็ได้นะพิกซี่
ครับผมอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกัน
แต่แกเพิ่งไปจัด
นะ
เอ่อหนึ่งหนึ่งมานะกินมาคนเดียวก็เสียวได้ครับ
อืม เปรี้ยวได้ครับครับผม
อ่าเปรี้ยวได้นะเพิ่งเสร็จเลยนะ
ครับ
ก็ลงมาคะนงคะแนนยังไม่ได้อัพครับ
ครับผมช่างครับ
ตารางตารางยังไม่ได้จัดเลยครับนะฮะให้ผมจัดคะแนนไปได้ไปได้เลยไหม
ครับผมซุกี้บอก อ๋อซุกี้บอกว่าจะไม่
นะ เอาบอกซุกี้นะ
ไม่บอกตอนไหนว่าจะไม่มา
ซุกี้เมื่อวานซุกี้บอกไม่มาจะให้มิดบอลมาแต่ว่าซุกี้ทนความคิดถึง
อืม ไม่ไม่
พิกซี่ไม่ไหวเลยมาภาคนะฮะผมได้ยินอย่างนี้โอเคเรามือการแข่งนี้ครับ
มีบอล
Immortal ครับอยู่สีฟ้าบุกจากล่างขึ้นบนครับในขณะที่ด้าน
ครับ
Iron Man ครับนะพลังสีส้มครับ Iron Man ชนะแน่นอนครับถ้า Iron Man อยู่สีส้มนะชนะแน่นอนครับอยู่สีน้ำเงินนี่เขาจะเงิบนะ Iron Man จะบุกจากบนลงล่างครับรถถังที่ใช้ครับ Immortal นะตอนนี้ครับมีทางด้านของ เอ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสองคัน อี สาม สองคัน ที สามสอง หนึ่งคันแล้วก็ แอล ที Taker หนึ่งคันแล้วก็ ที หนึ่ง หนึ่งคันครับ Iron Man ครับมีดังต่อไปนี้ฮะ เอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบ หนึ่งร้อยสองคัน ที สามสิบสอง สองคัน เอ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสาม เก้าสิบ หนึ่งคันและ ที หนึ่ง สองคันครับผมไทยผลเปิดให้แล้วครับไปไทยผลกันได้นะฮะโอเคทัน
คือผมไม่ได้บอกเลยว่า
นะฮะ
มิดบอลเราติดธุระวันนี้ผมเลยต้องมาแทนครับ
โอเค
จบครับแค่นั้นเอง
นะครับ ขออภัยที่มาช้านิดนึงนะ
เอาไปแชร์เชิญเรียบร้อยเลยฮะ
นะครับต้องทำวิธีมาเอ่อ
ทำพิธีทำพิธี
วิธีนี้ครับอ๋อโนโอโนฮอโดโด
หรือว่าเกมนี้เราจะได้ดูเกมอ่าเสมออีกแล้วเพราะว่า
ครับ ฉากนี้เหรอ
ดูเขาเออดูดิ
ไม่ไม่ไอรอนแมนกับ
ไม่เคยบุก
Immortal เคยเจอมาแล้วนะครับเป็น Immortal ที่ตบไอรอนแมนกิ้งล่วงไปแล้วนะสำหรับคู่นี้นะ
คือเขา อ่ะไม่หมายถึงดูเกมนี้เลยว่ามันจะเสมออีกแล้ว
แต่วันนั้นเหมือนเขาจะล้มมวยนะ มี <laughs> คนบอกนะผมก็ไม่รู้หรอกจะยังไงแต่เขาลองแผนใหม่ครับ
อืม อ่าฮะ
เอาอาร์ตี้มานะสองเกมแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะสุดท้ายก็แพ้ไปครับ
กับ
ผมมาเปิด เพจทำไมถูกต้องนะ นี่ครับ
ไหวไหม
นะครับ
เมื่อคืนนอนพอไหม
นะ
โอเคจากรูปเกมฮะ yoe IRONMEN ครับไม่ไปไหนครับแพ็กเกจอยู่ทางซ้ายมือแล้วก็ส่งรถถังเล็กสองคันมาตรงกลางแผนที่ฮะเมื่อกี้เห็นแวบพังของ Immortal ก็เช่นกันอยู่ซ้ายล่างฮะไม่ไปไหนเช่นกันครับผมแล้วก็จะอยู่อย่างนี้ต่อไปจนสองนาทีสุดท้ายฮะ
ครับอ๋อมีข่าวสำคัญครับสำหรับใครที่แทงกักนะครับนะแทงกุ้งแทงกักสองเว็บเนี่ย ของของเรากับของเพจนะแทงได้นะแต่แต่ถ้าเกิดใครทาย
อ่าฮะ
ที จี พี แอล หรือ ของเพจแล้วใช้ Facebook สองอัน แล้วใช้ชื่อเดียวกันไม่ได้นะครับ
งงไหมฮะงงครับผมงงแล้วฮะ
งงไหม คือสมมุติอ่า
ซึกิซึกิ
ชื่ออะไรนะสกิ
ซึกิฮะ
สกิไอไอเฟซบุ๊กสกิแทงทีจี
เดี๋ยวจะดึงดึง
พี แอล
อ่า
แล้วก็แทงเว็บแทง
อ่า
อันนี้ได้
ได้
แต่ถ้าเกิดสกิใช้ ไอดี
ครับ
สกิแทงทีจี
ครับ
พี แอล
ครับ
แล้วเอาสกิสองมาแทง
ครับ
ที พี แอล อีก
ครับ
ไม่ได้ครับ
แล้วคุณจะแยกออกยังไง
นั่นก็ตอนส่งรายชื่อไงนะครับถ้าถ้าเกิดส่งมาจากที่เดียวกันแล้วเป็น ไอ ดี เดียวกัน
อ่า
นะฮะไม่ได้ครับเราจะให้แค่อันเดียว
คือสรุปแล้ว
สรุป
ไอ ดี ของเกมรถถังอ่ะหนึ่งไอดีแทงกั๊กได้แค่หนึ่งครั้งก็คือแทงแทงได้แค่ครั้งเดียวแหละ
ครับเท่ากับหนึ่ง Facebook ได้ คือไม่งั้นคุณจะแทงสี่ให้ไม่งั้นสกิเอามาสิบ ไอ ดี ครับสกิหนึ่งถึงสิบสมัครมาปั๊บแทงรวดเลยถึงสิบแล้วพอ add ทองมา
ดับเบิลยู จี เจ๊ง
สกิสกิสกิครับคุณจะได้ไป สามพัน นะต่อรอบ
ครับผม
นะแทงกันสิบรอบ สามหมื่น ครับ
เขาก็เลย
ไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้ฮะไม่ได้
เขาจะไม่ add ให้เขาจะให้ครั้งเดียวนะ
อ่าฮะ
ต่อรอบครับหนึ่งไอ
ครับ
ดี รถถังเท่ากับหนึ่ง ไอ ดี Facebook
ใช่
ต่อหนึ่งรายการเท่านั้น
ใช่ครับผมใช่ฮะ
นะ เราไม่สามารถจะเอาหนึ่ง ไอ ดี หนึ่งรถถังเท่ากับสาม ไอ ดี Facebook อย่างนี้
ใช่
ไม่ได้ครับนะ
เกือบจะเข้าใจแล้ว
คือมันมีคนคือมันมีคนใช้ไง
เอาโอ้โหตายแล้ว
นะ คือมันมีคนใช้ไงแล้ว
ใครเจอวะใครเจอเราเจอ
ดับเบิลยูจีเขาได้แจ้งมาบอกว่าเออไม่ได้นะครับเขาจะตัดสิทธิ์นะคนที่ทำอย่างนี้มานะครับเขาตัดสิทธิ์ครับเขาให้แค่หนึ่ง ไอ ดี หนึ่งนี่เขาแจกเยอะนะฮะ
ครับผม
นะฮะ
ดูจากรูปเกมตอนนี้เขาเหมือนจะไปเจอกันนะ
ครับ
ทางซ้ายมือฮะมี
อันนี้ก็เยอะนะให้ให้สามร้อยอ่ะนะ
ครับ
เยอะมากครับสิงคโปร์เขายังเขายังเขายังงงเลยต่างประเทศเขางงนะว่าทำไมแจกเยอะขนาดนี้คณะสัตว์ปกติคุณไม่แข่งงานออฟไลน์ครับเต็มที่ได้ห้าร้อยได้พันหนึ่ง
ครับผม อ่า
นี่คุณดูเฉยๆแทงๆไป
เป็น
สามพันสี่พันนะเออ
อ่าแล้วมีเจอกันแล้วทางซ้ายมือฮะเอาแล้วแล้วยิงกันแล้วถอยหลังกลับมาทาง
นะ ครับ อืม
Immortal ฮะไม่เข้าฮะยังไม่เข้าไม่รู้ว่าเขาอยู่เยอะหรือเปล่านะแต่ตัวเองก็มี backup เยอะเหมือนกันนะมีห้าคันฮะตรงนี้มีห้าคันอยู่ข้างหน้าแล้วสองฮะข้างหลังอีกสามสี่คันครับผม
ครับ
อืม
เนี่ยเราจะให้โอกาสทางด้านของซึกิได้โชว์ฟอร์มเต็มที่ครับ
โหผมต้องขอบคุณใช่ไหมเนี่ย
ครับ
<laughs> แล้วอ่ะตอนนี้ทางทางอ่า Immortal ฮะแยกกันดันฮะเป็นซ้ายสองคันฮะแล้วก็ตรงนี้อีกสองคันนะในเลนซ้ายก็มีอีกซ้ายหนึ่งนะฮะแล้วไปเจอฮะเซอร์ไพรส์ครับผมอยู่กันสี่คนครับ
เซอร์ไพรส์
แล้วกำลังล้อมยิงอยู่ฮะไม่ได้ล้อมนะฮะเป็นการดักยิงข้างหลังแล้วฮะแล้วข้างหน้าก็ล่อไว้เช่นกันครับ เออไม่เป็นตัวล่อไงเป็นนกต่อเป็นนกต่อโอเคครับแล้วก็มีรถถังเล็กครับเข้ามาแซบด้านหลังฮะแล้วก็เหมือนจะโดนยิงนะแล้วเขากำลังเจอเจอกันแล้วฮะไปไงเอาไงฮะยิงตัดภาพไปไหมตัดภาพไปไหม
เนี่ยเออโห ครับ
เอาเอาตรงนี้ก่อนดีกว่าแล้วตรงนี้เป็นทางไอรอนแมนนะที่บุกขึ้นมาเลยนะสามคันครับมาล้อมยิงอ่าโยอ่า Immortal ไปครับแล้วก็พังไปแล้วหนึ่งคันครับแต่ตอนนี้กำลังล้อมยิงอีกฮะระหว่างนั้นเป็นทาง ทีมอะไรวะตอนนี้ตอนนี้เราดูทีมมาอยู่
อ๋อดูสีครับดูสีครับ
ตอนนี้ดูสีเหลือง ไม่ตอนนี้โฟกัสที่สีเหลืองอยู่ใช่ไหม
สีเหลืองก็เป็นทางด้านของทีมโยไอรอนแมน
แล้วเป็นทางสีน้ำเงินนะ Immortal ที่ไป cap ฐานได้ครับผมตอนนี้แต้มวิ่งขึ้นไปสามสิบสี่
เอมอร์ทัล
สามสิบห้านะ cap อยู่สองคันนะ ไอ้เป็น Iron Man cap แล้วผมมั่วอีกแล้ว โอเคเป็น Iron Man cap ครับตอนนี้แต้มขึ้นไปห้าสิบแล้วครับทางอ่า Immortal จะกลับหรือไม่ฮะดูท่าจะจะไม่กลับครับแล้วไอ้สองตัวนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะยืนเฉยๆฮะรออะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะแล้วอ่าแล้วยิงแล้วฮะยิงไปแล้วแล้วสุดท้ายแต้ม cap ตกลงไปครับตอนตอนนี้เป็นทาง Immortal ที่เหลือถังแค่สองคันเท่านั้นฮะทีหนึ่งเราไม่นับนะเหลือแค่สองคันครับแล้วก็โดนยิงไปฮะเหลือแค่ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบ หนึ่งร้อยหนึ่งคันเท่านั้นฮะแล้วตอนนี้กำลังโดนล้อมอยู่ฮะ ล้อมมาไม่ล้อมครับไม่ล้อมขึ้นไปสู้ครับ ไม่ผมเห็นศพผมเห็น
ฮะ
ไอไอสีตัวหนังสือไง
ครับ
ไม่ได้ดูแผนที่โอเคตอนนี้เหลือแค่หนึ่งต่อหนึ่งสามสี่สี่คันครับผมแล้วจะเอาชีวิตรอดยังไงนะฮะ ไปละแล้วเลือกว่าเขาจะเลือกทำอะไรนะแต่ระหว่างนี้ฮะเป็นทางไอรอนแมนนะที่ไป cap ฐานไปแล้วนะไม่ต้องไล่ให้เสียเวลาครับผมปล่อยไปเดี๋ยวเขาก็มาแพ้ไงฮะ
ครับ ครับ
ได้กี่แชร์แล้วครับ
ดึงละ สองกำลังจะมา
น้ำตานองหน้าเลยครับ
น้ำตาน้องทั้งสองแก้ม
แต่ว่าแต่ว่า Immortal เหมือนจะไม่ยอมมาส่งรถถังที่หนึ่งคันเล็กไปฮะไปแซบคันนี้ฮะดูว่าจะยิงโดนหรือไม่นะฮะตอนนี้แต้ม cap ขึ้นไปห้าสิบแล้วครับแล้วตอนนี้เป็นทางไอรอนแมนสามคันกำลังวิ่งไล่ เอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบ หนึ่งร้อยของทาง Immortal อยู่ฮะแล้วกำลังถอยหนีไปอย่างรวดเร็วครับ
ดีนะผมมีแค่สาวสองเพจนะผมมีสิบเพจเนี่ยผมแชร์กันพรุ่งนี้
ครับ
ครับ
แล้วระเบิดไปแล้วฮะเหลือแค่ทีหนึ่งหนึ่งคันครับผมเกมถือว่าเกมจบไปแล้วแล้วกันฮะ
ได้ครับ โยไอรอนแมนชนะชัวร์ฟันธงนะฮะขึ้นมาแล้วเด้งมาปั๊บปั๊บนะไม่รู้ใครแทงนะ
ครับผม เปลี่ยนหรือเปล่า
นะเผ็ดเผ็ดฮะ
โอเคครับ
พริกมันเผ็ดครับ
ถึงว่าวันนี้ไม่
นะฮะ
<laughs> วันนี้ไม่ค่อยออกอาการ <laughs> แล้วแต้มแต้มแคปขึ้นไม่ทันแล้วฮะแต่เวลาหมดก่อนก็แพ้อยู่ดีฮะ
โอเคครับ
ไปทำอะไรก็ทำครับพี่ครับวิ่งไปแล้วโอ้โห
โอเคครับแล้วก็เรียบร้อยเป็นโยรอนแมนครับที่ชนะไปครับผมนะ
นี่เขาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ทุกวันเลยใช่ไหมทุกวันทุกชั่วโมง
เขาเรียกว่าสนใจครับ